ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK Jaguarfarm มาอยู่ที่บ้านระกายตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมมื้อนี้กับพามา เปิดราคางัวนะครับ ราคางัวแม่ บราห์มันทองนะครับ แม่บราห์มันทองนะครับทองครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งนะครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งไอพริกแดงนะครับ สีแดงจนจะดำครับผม แดงเข้มครับผมแดงเข้มโบดเข้มเลยนะครับโบดเข้มนะครับหน้าตาหูโบดเข้มเลยครับผม ว่าถ้าลักษณะนี้ยิ่งยิ่งท้องแก่สีจะยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งท้องแก่สีจะยิ่งเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย ลำตัวยาวนะครับลำตัวยาวนะครับตัวนี้ สูงยาวนะครับผมสูงยาวตัวนี้ ท้องกับตัวนี้นะครับนี่ ท้องกับ เอช เค ห้าแปดหนึ่ง Bravo ไอพริกแดงนะครับประมาณกี่เดือนแล้วนะครับ
สี่เดือนกว่า
ประมาณสี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือนกว่านะครับผม
ตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องแล้วครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูลักษณะเนื้อตัวใกล้ๆนะครับโคนหางใหญ่นะครับโคนหางใหญ่มากเลย จะเตะได้แหละโคนหางใหญ่มากเลย โคนหางใหญ่นะครับโคนหางใหญ่ เนี่ยครับบันท้ายนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ปูหางนะครับ
อืม
<laughs> ไปตีให้ตีข้อขาหลังมันตี ครับ
เออ
นะครับ เออ เออยืนเสีย นั่นน่าหลบทางเนี่ยหลบทางตรงวะเนี่ยหลบไปอยู่ด้านนั้นเออเก่าแต่เก่าของคอมันน่ะเอออ๋อเก่าคอได้ <laughs> อยู่เฉยลูกอยู่เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับไปละ
อย่างนั้น
อันนี้มันว่า
มามา
เออพอ
โอ้
ยืนสวยแล้วลูก นะครับ ความสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้านะครับ ความสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับผม นะครับ ลักษณะลำตัวเม็ดสีแดงโบดเข้มนะครับแดงโบดเข้มเลยนะครับตัวนี้ ยิ่งท้องแก่จะยิ่งเข้มไปกว่านี้นะครับ ดำหน้าดำหลังเนี่ยเลยครับผม ครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณะใกล้ๆนะครับใกล้ๆตัวนี้ท้องกับ เอส เค Bravo ไอพริกแดงนะครับห้าแปดหนึ่งนะครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่ง ไอพริกแดงนะครับ อ่า ได้ประมาณสี่เดือนกว่านะครับผมตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้า
เปิดราคาห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเปิดราคาห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ แผ่นหลังดีเลยนะครับแผ่นหลังดีราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับ
หนา หนาเปี้ย
ราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับแผ่นหลังนะครับจับแผ่นหลังมาดีนะ เออครับแผ่นหลังใหญ่มากนะแผ่นหลังปีมาก
เนี่ยกว้างมากเลย
ปีดเอสเลสเลยครับปีเอสเลสเลย นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูกระทู้ขานะครับกระทู้ขา นะครับกระทู้ขาใช้ได้เลย ตรงเลยนะครับตรงเลย หูบดเข้มนะครับหูบดเข้ม เชื่องนะครับเชื่องนิสัยดีนะครับเชื่องนิสัยดี
เชื่องมากเลยแหละ เล่นได้
ครับ ให้ดูเล็บนะครับ
เล็บดูนมสีหัว
เล็บหน้าเล็บหลังนะครับ
นมสวย
นี่ครับหัวนมสวยนะครับสีเต้านะครับสีเต้าไม่มีติ่งเนาะ
ไม่มี
ไม่มีติ่งนะครับไม่มีติ่งนะครับ หัวนมไม่ใหญ่นะครับหัวนมไม่ใหญ่หัวนมสวย ดูออกมากินเองได้แน่นอนครับ หันท้ายนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับให้ดูหลายๆมุม มุมมุมนี้บ้าง ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้ แกเปิดราคาไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเปิดราคาไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับถ้าท่านใดชอบโทรได้ที่เบอร์โทรไหนครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
สองศูนย์เจ็ดห้า
สองศูนย์เจ็ดห้านะครับผม ท่านใดชอบก็ติดต่อมาได้นะครับหรือต้องการเข้ามาดูตัวจริงก็มาได้นะครับที่บ้านระกายตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ตัวนี้อยู่ใน
ยกเสลดไปเลย
อยู่ใกล้ๆจอหอนะครับอยู่ใกล้ๆจอหอ ตำบลจอหอเนาะ
ตำบลจอหอ
บ้านระกายนะครับ จูงโชว์หน่อยครับสักรอบ นี่โชว์
มาอย่างเงี้ย โอเค
เดินออกเดินออกไปด้วย
มา
<laughs> นะครับ
โอเค
ลักษณะการเดินนะครับ นะครับ
อ่า เดิน สวย
สูงยาวเขาดีบดเข้มนะครับสูงยาวเขาดีบดเข้ม ให้ลูกแดงแน่นอนครับวัวลักษณะนี้นะครับโอเคช่วยลูก เอาเห็นยัง
ชอบทำแบบนี้
นะครับถ้าท่านใดชอบตัวนี้ ท้องกับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับท้องกับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่ง Bravo ไอพริกแดงนะครับไอพริกแดงนะครับ ท้องได้สี่เดือนกว่านะครับผมตรวจท้องเรียบร้อยแล้วว่างั้นครับผม ถ้าท่านใดชอบก็ติดต่อมาได้เปิดแกเปิดราคาไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็โทรได้ที่เบอร์โทรเบอร์โทรอีกรอบครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
สองศูนย์เจ็ดห้า
สองศูนย์เจ็ดห้านะครับผม ท่านใดชอบก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ที่ไม่ใช่
ต้องการเข้ามาชมตัวจริงมาได้เลยครับผมที่บ้านระกายตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
เป็นมาแล้วแรกๆยังแดงแดงนี่ออกดำเลยออกเข้ม
มันท้องแก่ยิ่งเข้มขึ้นเข้มขึ้น
อืม
ถ้า ถ้าไก่อ่องนี่เอ้ยปันวัวดำเลยนะ <laughs> คอยดูได้ว่าเชื่อ
สีนะ
สีมันอะจะเข้มขึ้นเข้มขึ้นเลย
สีเข้ม สีเข้ม
วัวลักษณะนี้ยิ่งท้องแก่สีจะยิ่งเข้มนะครับ ท่านใดชอบตัวนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับเปิดราคาไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาก็คุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับต้องการเข้ามาเยี่ยมชมตัวจริงก็มาได้นะครับบ้านระกายตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเนี่ยครับ แข้งขาใหญ่เล็บเท้าอะไรจิกดีนะครับ
เด็กสวย
แผ่นหลังเนี่ยแผ่นหลังปีมากครับแผ่นหลังปีมาก หน้าตานะครับอันนี้หน้าตาเขาวัวสาวท้องแรกนะครับวัวสาวท้องแรก หน้าตาสวยเลยนะครับ ท่านใดชอบฝากเบอร์โทรอีกรอบครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
สองศูนย์เจ็ดห้า
สองศูนย์เจ็ดห้านะครับอ่า
มานี่มาตั้งมาตั้ง
อันนี้ก็ กดฝากกดติดตามกดแชร์ช่อง JGK Jaguarfarm นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ